I need somebody who can love me at my worst.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Teacher อันเช่นเคยนะคะ วันนี้ Teacher อันมาพบกับเด็กๆในรายวิชาภาษาอังกฤษ ว่าแต่วันนี้ Teacher อันจะพาเด็กๆไปเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ วันนี้ Teacher อันมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะ ถ้าใครตั้งใจอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับ Teacher อันนะ Teacher อันเชื่อว่าเด็กๆต้องทำแบบฝึกหัดกับ Teacher อันได้อย่างแน่นอนเลย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้คำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ คำที่หนึ่งนะคะ cake cake K E G cake ถังขนาดเล็กค่ะ คำที่สองนะคะ leg leg L E G leg แปลว่าขาค่ะ คำที่สามนะคะ red red R E D red แปลว่าสีแดงค่ะ คำที่สี่นะคะเด็กๆ wed wed W E D wed แปลว่าแต่งงานค่ะ คำที่ห้าค่ะ bed bed B E D bed แปลว่าเตียงนอนค่ะ คำที่หกนะคะเด็กๆ bag bag B E G bag แปลว่าขอค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เรียนรู้คำศัพท์กับ Teacher อันเสร็จแล้ว ต่อไป Teacher อันจะพาเด็กๆ ไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆ เตรียมหนังสือสาระที่2ขึ้นมาเลยค่ะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในสาระที่ 2 เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรื่องนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่1ค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้านี้ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ แค่เพียงให้เด็กๆเติมตัว e และตัว d เพิ่มเข้าไปในช่องคำศัพท์นะคะ มีทั้งหมด 3 ช่อง ให้เด็กๆเติมแค่ e กับ d เข้าไปเองค่ะ 3 คำ 3 ช่องเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 4 ค่ะ หน้าที่ 4 นะคะเด็กๆ หน้าที่ 4 หน้านี้ก็ง่ายมากๆเช่นกันค่ะ ให้เติมตัว e และตัว g ลงในช่องคำศัพท์ ต่อจากอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกให้เป็นคำศัพท์ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เติมเสร็จแล้วให้เด็กๆเตรียมเปิดไปหน้าที่ 8 ค่ะ ต่อมานะคะหน้าที่ 8 เอ๊ะ คุ้นๆไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเรียนรู้คำศัพท์กับ Teacher อันในตอนแรกนะคะ เด็กๆจะสามารถทำแบบฝึกหัดหน้านี้ได้ แบบฝึกหัดหน้านี้ให้โยงเส้นจับคู่ภาพและคำศัพท์ ถ้าเด็กๆเรียนรู้คำศัพท์ ก่อนหน้านี้ เด็กๆจะสามารถทำแบบฝึกหัดของหน้านี้ ที่ Teacher อันบอกได้ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เพียงแค่โยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ให้ตรงกันเองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้ Teacher อันให้การบ้านเด็กๆ 3 หน้านะคะ ให้ 3 หน้า เพราะว่ามันง่ายมากๆเลยค่ะ เด็กๆทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครเสร็จแล้วอย่าลืมส่งกลับมาให้ Teacher ตรวจบ้างนะคะ
Nobody knew I put you first. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.